ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องนนทิยาพารวยมื้อนี้แอดมินก็ได้มาหาแม่ลำไยนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วร้านแม่ลำไยน้องกัปตันก็จับเลขให้ถืก จับ158ซื้อตัดหน้าตัดหลังก็ถืกสองตัวล่างนะคะ มื้อนี้ก็เลยพา กันมาหาน้องกัปตันอีก ว่าสิจับให้ตัวใด สิได้พาพี่พาน้องมา เบิ่งนำกัน ก่อนสิ เข้าไปชมกะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนนทิยาพารวย ก็ขอเชิญรับชมเลยนะคะ อัน
จ้า
มาน้องกัปตันมาจับเลขให้ป้าได้แล้ว
นอนอยู่นี่นะ อย่างนอกห้องอยู่นี่นะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาทางพี่
จับให้แน่
มาอยู่ทางพี่ให้เขาทายทายแต่จะไปอยู่ทางหลัง
มาเร็ว มองมาขอกันได้
มาทางพี่
ว่าสิ
เทียบ
มาทางพี่
ของมันกัปตันมาจับเลขมาลูกมา
เอานั่งลงแล้วนั่งลง
บักลาสิจับตัวใดบักลาให้ตัวใดวะ เร็วจับตัวใด
เอาไปลูกเอาขนมแล้วเนี่ยมัมมัมแล้วเนี่ยมัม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 
จับตัวใดนี่ นี่เลขจับตัวใดจับให้ป้าเนี่ยเด้อสองตัวสองตัว
เอามือออกเขาจับเราเอามือออกนะ
เอาอันนึงเอาอันนึง
แล้วลูกอาจจะมันยังเสีย
เอาตัวใดตัวใดว่าตัวมันสิออก
เร็วเอาเร็วเร็วเร็ว
มาดูว่า
จับเอาน้ำมันจับเอาน้ำมันทั้งสองเลยนะ
แม่ สวกแม่เอาลงแล้ว
เอ๊
เอาจับไหมจับไหม
ไม่
เร็วยกขันออกเร็วพ่อจับยกขันออก
เอาไหมลูกเอาไหมเอามันถือเอาไหมเอาไหมแล้วมัมมัมแล้วลูกเอามัมมัม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม มันลานลงคือกันเอาจับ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 ไหมจับไหมเร็วๆตัวใดตัวใดเร็วๆจับให้ป้าแน่เอาตัวใดเร็วๆตัวใด
มันถือมาเอากล่องเอามัมมัมกันแล้ว เอามัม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 เออเอามัมมัมแล้วลูกเด้อ เอามัมมัมถือเอามัมมัมเนี่ยมัมมัมเร็ว
เอากัปตันให้ตัวใดว่า
เอามัมมัมกันเร็ว
เออ
เออถือเอา
มันหมู เอานี่นี่จับเลขจับเลข
มัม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 เร็วถือเอาถือเอามัมก่อน
น้องกัปตันให้ตัวใด
น้องพี่ถอยออก
เทียบจะออกลูก
เร็ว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 จับให้เนี่ยให้ตัวใดเร็วเร็วเร็วคนถาเบิ้งน้ำยูนกัปตันเอาตัวใดว่าเอาตัวใดว่าอันนี้
มาลูก จับเอาลูกจับเอาไว้จับเอา
มือนั้นคือบ่เห็น
เนี่ยผ้ามันค้นเบิ่ง
คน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 เอาตัวใดว่า
นี่นะ
เร็วเร็วเร็ว หยุดนะเห็นน้องนะเออ
เทียบถอยถอย
เอาจับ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 นี่นี่นี่จับป่าผ้าจับอะไรจับเร็วเร็ว
ว่าเอามันดังดีกว่ามันหยางมันวน
เออมันก็ยืนอยู่มันจะจับอยู่
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
เอามันดังเอามันดังมันวน
นั่งลงเร็วๆบักลานั่งเนาะลูกเนาะบักลายืนบักลาบ่ขนาดเนาะเออมื้อนั้นเฮาจับเฮานั่งนี่แหละเนาะ
แต่มันดังนี่ ลูกออก
แม่นี่พี่น้อง
เอาหยิบออกเออพาเอายกออกจาน
สอง
สองอันแล้ว
นั่นหยิบเอาหมดเลย
สอง
สองแล้ว
จักใบเออนั่นแหละได้การเลยนั่นน่ะ
สองใบแล้ว เอาสองใบเอาสองตัวเนาะเฮ้ยจังไดเอาอีกตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่ง
ครับ
เอาอีกอันหนึงเอาอีกอันหนึง
ต้องจูงมือออกเลย
มันยังสีน้ำอยู่นี่อยู่เนี่ย
นั่นนั่น
เอาอีกตัวหนึ่งแล้วได้อีกตัวหนึ่ง
นั่นแหละ
โอเค
นั่นเห็นว่าได้
ที่ว่า
พอแล้ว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 
ไปมัมมัมแล้วเอาเนี่ยเล่นมันเดี๋ยวเนี่ยเล่นมัน
เออ
เอาอันนี้ได้แมวหายแมวหาย โอ้บักลาสิเอาบัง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 
อันนี้อันสุดท้าย
เอา
เพื่อใช่
เออเอาเสียว
สอง อัน
บ่เคยสองอันฟันเนาะมันจังแม่น
นี่เด้สองอันมาอันที่แรกมาสองอันแรกมาสอง
เออ
โอ้เจ็ด
เกต เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ สองเกต จับสองอันแรกสองเกต
หนึ่ง
271
271ใช่สอง
เอาอันซูมลงไกลๆอัน
นี่สิจับใช่
เห็นปะ ได้แล้วได้แล้ว 271มา จบแล้ว
เจ้ามือหวยต้องเฮ็ดจังซี่มันได้ซื้อหวยนำ
สรุปแล้ว
ซั่น เออ
น้องกัปตันก็จับให้
ได้
271สามตัวตรงๆค่ะ FC ก็ ตัดหน้าตัดหลังนำเด้อก็บ่มีผู้ใดสิฮู้ว่าเลขมันสิออกตัวใด ซื้อบนซื้อล่างนำงวดที่แล้วเขาก็จับให้158มันก็ออก15ล่าง
แค่น้องสิ
งวดนี้ก็จับให้
271
271 271ก็ตัดซื้อนำ บนล่าง
เอา
ก่อนจบคลิป ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีถือหวยรวยๆไปนำกันโชคดีทุกคนเด้อค่ะ
อย่าบอกนะ
สวัสดีจ้า